ทำอะไรนะ
จะตัดต้นชาฮกเกี้ยนต้นชาฮกเกี้ยนมันยาวแล้วดูดิ แต่ตัดยังไงก็ตัดไม่ค่อยจะขาด ตัดแล้วพับแบบนี้ดูดิเนี่ย ดูดิ จะทำยังไงดีกรรไกรเราไม่คมเลย สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิชัย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพาไปลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้แบบนี้ครับ ไม่คมเลยครับ เราจะลับยังไงให้คมได้ คมกริบ คมเร็ว คมนาน เดี๋ยวตามไปดู วิธีการลับกรรไกรขี้สนิมกินเขอะๆแบบนี้ครับ เก่าขนาดนี้ ตามไปดูกันเลยครับ ตามที่ FC และทุกท่านถามมากันเยอะเลยนะครับว่าให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ทำคลิปวิธีการลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้แบบนี้ครับ เวลาใช้ไปนานๆแล้วกรรไกรจะหมดความคม ทางช่องวิถีไทย p.channel เคยทำคลิปในการลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้แบบนี้ให้ชมไปแล้วนะครับ แต่ทาง FC หาคลิปไม่เจอครับ ในวันนี้ผมเลยนำเสนอวิธีการลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้ให้ดูใหม่นะครับ โดยวิธีการลับแบบง่ายๆครับ ครั้งที่แล้วผมเคยใช้กระถางต้นไม้แตก ในการลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้ให้คมได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ตัวนี้เลยครับ กระดาษทรายเพียงครึ่งแผ่น กระดาษทรายเบอร์ 100 นี่นะครับ สามารถลับกรรไกรตัดแต่งต้นไม้แบบนี้ให้คมได้ คมเร็ว คมนาน และคมกริบเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะลับให้ดู แล้วก็นำไปตัดต้นไม้ให้ดูนะครับ ว่ากรรไกรที่เราลับแล้วจะมีความคมหรือเปล่าครับ เรามาชมกันเลยครับ นี่ครับ เราจะต้องมาทำการถอด นี่ครับ เราจะถอดออกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บหนึ่งอันก่อนครับ เราจะมาลับอันนี้กันก่อนครับ คมของกรรไกรอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราจะไม่ลับนะครับ เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 100นี่ครับ เพียงครึ่งแผ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็นำมาห่อกับไม้แบนๆแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลับกรรไกรหรือว่าลับคมกรรไกรกันเลยครับ ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ากรรไกรมีความคม เราจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลับกรรไกรนะครับ ในการลับกรรไกรนะครับ เราจะถูไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ใช้กระดาษทรายถูไปด้านหน้าอย่างเดียวครับ ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราใช้กระดาษทรายถูไปเพียงไม่กี่ทีครับ กรรไกรเกิดความเงา แล้วก็เกิดความคมแล้วครับ เพราะว่ากระดาษทรายนี้นะครับ มีความหยาบทำให้กรรไกรของเราคมเร็วครับ นี่ครับกรรไกรของเรามีความคมแล้วครับไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมตัดกระดาษให้ดูเลยครับ มาดูกันเลยครับผมจะตัดกระดาษให้ดูครับ นี่ครับกระดาษขาวๆไปนี่นะครับ เมื่อเราลับกรรไกรไปแป๊บเดียวนะครับถูเพียงไม่กี่ทีเดี๋ยวดูกรรไกรนะครับ หรือว่าคมกรรไกรจะมีความคมหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับคมแน่นอนครับโดยที่ผมไม่ต้องดึงเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย แค่วางลงไปแล้วก็เนี่ยครับกดลงไปนิดหน่อยครับกรรไกรของเรามีความคมแน่นอนครับดูคมนี่ครับนี่ รอยตัดนี่ครับคมกริบเลยครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวก็เหลืออีกหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับ เราจะลับด้านเดียวนะครับด้านนี้นะครับขี้สนิมกินเขอะเลยเห็นไหมครับเนี่ย แต่เราสามารถทำให้กรรไกรแบบนี้นะครับคมได้ครับด้วยกระดาษทรายหรือว่าลับด้วยกระดาษทรายครับ เรามาถูหรือว่าลับกรรไกรกันเลยครับ ดูครับเนี่ยกรรไกรของเรามีความคมคมเร็วแล้วก็คมไวด้วยครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมลูดหรือว่าดึงมือกลับมาไม่ได้แล้วครับเพราะว่าติดคมของกรรไกรตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดกระดาษกันดูอีกทีก็ได้ครับสำหรับอีกด้านหนึ่งที่เราทำการลับกรรไกรแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นกระดาษแผ่นใหม่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ กรรไกรของเราคมแน่นอนเสียงฟังเสียงดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย คมกริบเลยครับเห็นไหมครับรอยตัดคมมากเลยครับเพราะว่ากรรไกรของเรามีความคมแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกหนูหรือว่าหินเจียนะครับก็มาทำการเจียเพื่อให้คมของกรรไกรคมได้แล้วก็คมเร็วเหมือนกันครับแต่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าถ้าเกิดว่าเราไม่มีแต่เรามีกระดาษทรายเบอร์100หรือว่าเบอร์อื่นนะครับที่มีความหยาบเราก็สามารถมาลับกรรไกรแบบนี้ให้คมได้ครับเราจะมาประกอบกรรไกรกันเลยครับ ตอนที่ถอดกรรไกรออกมานะครับเราจะต้องจำให้ดีนะครับว่าเราถอดแบบไหนนะครับเราถึงจะประกอบเข้าไปถูกครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เห็นคมของกรรไกรไหมครับ ด้านนี้นะครับ จะลู่ลงไปแต่ด้านนี้จะแบนครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่แหวนลงไปก่อนครับ และตัวนี้เป็นตัวสปริงครับ เราจะเอาไว้ด้านบนครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ตัวล็อกเข้าไปครับ ที่เป็นน็อตแบบนี้นะครับเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับกรรไกรของเราใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองตัดต้นไม้กันดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่าในการลับกรรไกรด้วยกระดาษทรายเบอร์ 100 นะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ชาฮกเกี้ยนที่ยาวๆนี่นะครับ ต้นใหญ่ๆแข็งๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราตัดด้วยกรรไกรที่เราลับด้วยกระดาษทรายเบอร์ 100 แบบนี้นะครับ ดูสิครับว่าต้นชาฮกเกี้ยนแข็งๆยาวๆนี่ครับ จะขาดหรือเปล่า ในการลับกรรไกรขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้ครับกรรไกรเก่าๆนี้ลองตัดกันดูเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นไงครับ ขาดแน่นอนครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับคมกริบเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับ ดูครับคมแน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการลับกรรไกรเก่าๆแบบนี้นะครับ ให้คมได้ครับ แล้วทางช่องวิถีไทยp.channel ก็นำเสนอให้ FC และทุกท่านได้ชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทยp.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทยp.channel ครับผม ในการลับกรรไกรเก่าๆ ที่สนิมกินเคอะๆแบบนี้ครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์ 100 กรรไกรของเราคมเร็ว คมนาน และก็คมกริบเลยครับ ดูครับนี่ ดูครับ คมจริงเลยครับ เห็นไหมครับ ขาดแน่นอน ดูครับ